สบายดี มื้อนี้เราจะมาสอนวิธีดาวน์โหลด หรือว่าแปลงสติกเกอร์เนาะอยู่ WhatsApp แบบอีโมจิแบบใส่รูปเรานะ พิมพ์เข้าไปว่า วีโมจิ นี่มันจะออกมีโมจิเลยเนาะ แล้วก็เราดาวน์โหลดมา แล้วก็กดเปิด กดเปิดแล้วมันจะมาเข้าหน้านี้เนาะ แล้วก็เรากดปุ่มเลขบวกเลยเนาะ เลขบวกนะ กดเข้าไปแล้วก็สติกเกอร์ตัวทำอิฐเนาะ มันเขียนว่าอะไร โลมาโลอีสัง แล้วเราจะมากดเข้าเพิ่มรูปของเราเนาะ มากดเราเราต้องการรูปตัวใดเราก็ต้องมาตัดเนาะ เรามาตัดเอารูปเรา ขีดเส้นตัดไป ตัดแบบงามๆ เรามักแบบใดนะเราตัดเอาเนาะ หลังจากเราตัดสำเร็จแล้วเรากดตกลงนะ เราก็เลือกแบบหลังมันเบลอหรือว่าเราจะเลื่อนขึ้นมาใส่ตามที่เรามักเลยเนาะ เราจะเลือกสติกเกอร์หรือว่าเลือกอักษรเลือกอีหยังก็ได้ เลือกแบบพิมพ์ก็ได้ พิมพ์แนวใดก็ได้งามๆ แบบนี้เลย ใส่สติกเกอร์ก็ได้ สติกเกอร์ก็มีเนาะ สติกเกอร์ก็มีนี่ใส่ แล้วเรากดเซฟเนาะ กดเซฟแล้วตกลง เราจะใส่ตัวใดก็ได้ ตัวหน้าออกมา เราก็ลบออก เรากดสำเร็จแล้วเนาะ มันก็เข้ามาใน WhatsApp เราแล้ว มันก็สิออกมานี่ มันก็สิออกมาหน้านี้ นี่ได้แล้วสติกเกอร์งามๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วเนาะ ขอขอบใจ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆไว้เนาะ ขอขอบใจ